بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เราจะได้มานำเสนอมาการทบทวนการอ่านกีรออาตีเล่มที่2นะ วันนี้เราจะมาอ่านต่อจากตอนที่แล้ว นั่นก็คือตอนที่แล้วเนี่ยอ่านไปจนถึงหน้าที่ 17 อธิบายก่อนอ่าน อธิบายนักเรียน อธิบายคุณพ่อคุณแม่ที่จะเป็นคุณครูสอนให้ลูกๆอ่านกีรออาตี หวังว่าเราฟังหรือชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะแนะบอกลูกๆให้อ่านกีรออาตีได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่สอนกีรออาตีจะต้องผ่านการอบรมนะ อบรม 5 วัน สอบ แล้วก็จะมีใบเซอร์ ใบว่าสอบผ่านถึงจะสอนกีรออาตีได้ เอาละในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ เราจะให้ลูกไปเรียนกีรออาตีที่บ้านคนอื่น เราก็เป็นห่วงลูกๆ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้โรคโควิดเนี่ย ไม่รู้ว่ามายังไง บางทีระวังแล้วไปตลาดแล้วใส่แมสแล้ว ระวังทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็อัลลอฮ์ทดสอบ อัลลอฮ์ทดสอบให้เป็นก็มีนะ ก็จะอย่างไรเสีย เราผู้ศรัทธานี่จะต้องคิดดีต่ออัลลอฮ์ คิดดีต่ออัลลอฮ์ตลอดเวลา ในบททดสอบก็มีฮิกมะห์มากมายนะ เรารู้สึกว่าถูกล็อกดาวน์ ถูกปิดนู่นปิดนี่ไม่ให้ไป ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังมีความดีงามมากมายที่ได้จากการถูกทดสอบนี้ เราก็ต้องคิดดีต่ออัลลอฮ์ให้ตลอดเวลา มากลับมาที่หน้าที่ 18 ของเรานะ ฟัตฮะตัยน์ กัสรอตัยน์ เราได้อ่านไปแล้ว หลายหน้าทีเดียว ฟัตฮะตัยน์ กัสรอตัยน์ วันนี้หน้าที่ 18 เนี่ยมีทั้ง 3 อย่างเลย ฟัตฮะตัยน์ กัสรอตัยน์ เพิ่มอีกอย่างนึงก็คือดอมมะตัยน์ บอกนักเรียนว่า ชี้ให้นักเรียนดูว่า เอาชี้ที่ลูก สระชี้ที่สระข้างบนสระขีดสองอันด้านบนคือฟัต
ฟัด
อะไร ชื่อสระฟัตหะตัยน์
ฟัตหะตัย
เอาชี้อันต่อไป ขีดสองอันด้านล่าง กั
กัสรอตัย
สระตายเอาชี้อีก ถ้า ลักษณะเช่นนี้นะลักษณะเช่นนี้บอกนักเรียนว่ามันคือดอม มาไตนดอมมาไตนเวลาอ่านบุญ
บุญ
บุญ เอาชี้อันแรกบัน
บัน
บิน
บิน
บุญ
บุญ
บันบินบุญ
บันบินบุญ
อ่านสั้นหมดเลยบันบินบุญ จับให้นิดนึงตรงที่ว่าให้ชัดเจนไม่ใช่บัลไม่ใช่บิลไม่ใช่บุลบัลบิลบุลผิดต้องบัน บออานอบันบออีนอบินบออุนอบุญ
บันบินบุญ
แต่ต้องสะกดด้วยตัวนูนจะต้องสะกดด้วยนอหนูบันบินบุญดอรอบุญ แล้วก็ระวังด้วยไม่ใช่บนดอรอบน เราตอนเด็กๆเนี่ยเวลาอ่านดอมมาไตเนี่ยจะออกเป็นบน มน เนี่ย แก้นิดนึงแก้ไขนิดนึงก็คือบุญดอรอบุญ
ดอรอบุญ
บันบินบุญ
บันบินบุญ
ดอรอบุญ เอาอ่านข้างล่าง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ละอีบุญ กอสามุน กีตาบุญ อาหาดุน กอมารุน วาฮิดิน ฮอรอจุน มาลากุน จุลูซัน อานิซุน คอตามุน สุอูริน มาจิดุน ฟาอิรุน
ฮะ ทำไมดิ
ฟากิรุน การีมุน การีมัน
เอาบอกสระฟัต
ฟัตหะตัยกัสรอตัยดอมมะตัย ดอมมะ กัสรอไต ดอมมะไต
ออกเป็นไตนะ ดัมมาไต
ดอมปะไต
ต่อไป
ฟัตฮะไต
กัส
กัสรอ
ยา
ดอมมะไต กัสรอไต
เปิดหน้าต่อไป อย่าบังหนังสือ อ้าวเริ่มเลยหน้า19
ซาลิมุน ฮัดดียุน ชูฮิดะชูฮิดะ กอลามุน ฮาซาดุน มาริดุน
ดูสระด้วย
มารี
สระสองไหมนั้น
ก็สองนี่ มีขีดอันนึงมีขีดอันนึง
สองเหรอ ถ้าสองมารีดุนถูกต้อง ถ้าอันเดียวมารีดู มารีดู ไม่ค่อยชัดไอ้นั้นเอาต่อไป
มันชิด
ตัวอะไร ตัวอะไร
คูฟิรูคูฟิรอ
งู
โอ
งอรีงู งู
งู
ตัวไง งู
งู
งูฟิรอ
คูฟิรอ
ต่อไป
อาริฟุน รอซูลุน ขอตอบัน ขอตอบุญ ตอฮีรุน
เดี๋ยว
ชาฮีดัน
ชาฮีชาฮี
ชาฮี
ฮี
ชาฮี
ชาฮีอะไร
ชาฮีดัน ฮาลีฮาลิกุน
ฮา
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 ฮา ฮาลิกุน
เดี๋ยว ต่อไป
อาบิดุน อุมาริน
อะไร ตัวนี้แหละ ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรอะ
ตัววอใช่ไหมวอ วอลีลูลูอ่ะ
ซู
พองปากลู
ซูฟูรุน
ต่อไป ตัวไหนไม่รู้ ตัวไหนไม่รู้
ตรงกลาง
ตัวกลาง ตัวกลางถ้า โอ้โห มันไม่กลม ไม่ใช่ตัวฝา มันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ ตัวอะไร เอา
ตัวงอ
เอาต่อไป
ละกอ ละกอ ละกอวุน
โอเค
จานิบิน ซามิ ซามิอุน
อุน
อุน
ซามิอุน
ซามิอุน
ต่อไป
อาลียุน
ยุน
อาลียู
อย่าเผลอ อย่าเผลอ เขาจะแทรก เขาจะแทรก เขาจะดูว่าเราเนี่ย อ่าน สังเกต แล้วก็ระมัดระวังไหม เอา
มูนีอัน
ต่อไป บอกสระ
ฟัตฮาไต กัสรอไต ดอมมาไต กัสรอ ฟัตฮะ
เดี๋ยว
ดอมมาไต กัสรอไต ฟัตฮาไต กัสรอ ดอมมาไต
เอาอีกสองหน้า ให้หมดเป็นเรื่องเรื่อง เรื่องเดียวกันอีกสองหน้า แล้วก็ขึ้นตุ้นตุ้นตุ้นวมีอตุนในหน้าที่ 22 เราจะอ่านจนถึงหน้าที่ 21 คืนนี้อินชาอัลลอฮ์
มีสี่ตัวและ
อ้าว
ชอตอตน รอสกุล การอหิน โชฮิดัน
ดันเหรอ
โชฮิดา
อย่า
<laughs> มาริ
ดุน
มาริดุน
ดอนดินดุนมาริดุน
มาริดุน
เนี่ย
บาซิริน ซาลิมัน มาจิดุน อาลียู ซาอารุน
ซาอะไร
ซาอา
มันมีจุดสองจุด หัวกลมจุดสองจุด
ซากอ
สากออะไร เมื่อกี้อ่านถูกแล้ว สากออะไร
ซากอรุน
เดี๋ยว
บาลีคัน
ไม่ใช่คัน ไม่ใช่คันเป็นคอแล้วบาลิกอน
บาลีกอน
กอนรินรุนบาลิกอน
บาลีกอน
ตัวงอเป็นปัญหานะ
ลาคอติน
แล้วก็ตัวซอ
ลากอติน
อย่า
คอตามิน
อย่า
ดอฮิรอน
ร่อนเหรอ
รุน
เอาใหม่
ดอฮิรุน
ตัวอะไรนะตัวหน้า
ตอฮิรุน
เนี่ยตอฮิรุนรุนรออุนอรุนตอฮิรุน
ตอฮิรุน
อย่า ให้ชัดเจน
จูลูซัน
อย่า
บะอีดิน ดูริบัน
บันและลาว
ดูริบา คอตอบุน
อย่า
กอมาริน ชาฮิดุน กอบากอน
เอาบอกอักษรเป็นได้ไหม ตัวอะไร
ลามอลิฟอุ้ยลาม
ลามเฉย
มีมนูนวาว
ฮัมซะ
ฮัมซะยะ
ไม่ยากนะ
เอ้ยอะลาลิฟ
ลามอลิฟ
ลามอลิฟ
แล้วก็
ฟอดไอ ลาม กอฟ ลามเอ้ย
ฮัมซะ
ฮัมซะนูน
นูนตัวไอน์ออกเสียงถูกตัวไอน์นะ เอาหน้าที่ 21อินชาอัลลอฮ์คืนนี้สี่หน้า
เป็นเลขด้วย คอริซอน อีวา อีวาดิน กูบูลัน
เดี๋ยว
นาอิมุน ฮาฟิซอน รุสุลันรุสุลุน กอซามิน ฟาริฮุน ฟาลากิน กอนามุน รอฮิมุน รอฮิมู ดอลอบัน
เอาใหม่
ดอลาบัน
ตัวแรกเอาใหม่
ตอลาบัน
เดี๋ยว
อาฮาดี ซาฮิบะ รอจูลุน ซามากัน
อืม
อามาลุน
อืม
รอฮิมัน
อืม
ฟาซาอุน
อืม
อุมารุ ซอบูรอน
Ya.
10 20 30 40 50 60 70 80 90
ที่เป็นจุดเฉยๆเนี่ยภาษาอาหรับเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์ แต่จะอยู่ ให้นักเรียนบอกค่าของเลขให้ถูกเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะ นับอายะห์บอกอายะห์บอกหน้าอัลกุรอานได้ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็สี่หน้าที่เป็น เรื่องผสมกันระหว่างฟัตฮะตัยน์กัสรตัยน์ดัมมะตัยน์หรือเขาเรียกรวมๆกันก็คือตันวีนการอ่านตันวีนบันบินบุญ บันบินบุญนะสี่หน้า ก็ หวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์